สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ของ มายด์ ฟอร์ด ออโต้ ทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไมค์ก็จะไปส่งรถนอกสถานที่นะคะ รถคันนี้เราก็จะไปส่งที่ขอนแก่นนะคะ แต่ยังมีนะคะ อีกคันนึงวันนี้เรามาสองคันนู่นเลยนะคะ คันนู้นนะคะจะไปส่งที่นครพนมนะคะ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด วันเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะสำหรับนะคะคันที่ยืนอยู่ตรงหน้า เออ ไม่ใช่คันที่มายืนอยู่ตรงหน้า เออ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรถของคุณการคุณกิฟต์นะคะ รถที่คุณการคุณกิฟต์เลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว Next Gen Ranger Wildtrak สำหรับตัวนี้เป็น หก เอ ที ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท สำหรับคันนี้นะคะก็ตกแต่งในไลฟ์สไตล์แบบคุมโทนไปเลยนะคะ ก็จะมาด้วยชุดหน้า วาย นะคะ แบบนี้คือฮอตฮิตจริงๆนะ หน้า วาย เนี่ยเราต้องบอกเลย และใส่ในส่วนของตัวกระจังหน้า นะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำซึ่งเข้ากันได้ดีมากๆ ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ในส่วนของตัว Ranger อะคริลิกให้ด้วยนะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ ด้านข้างนะคะเขาก็ยังมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นชุดงานของ Y นะคะ เช่นกันสำหรับคันนี้ไม้ได้ทำการนะคะ ยกหน้าสองหลังสอง เปลี่ยนปีกนกนะคะ เป็นงานของออปชั่น ปีกนกตัวนี้นะคะ เราจะช่วยปรับองศา จะช่วยแก้ปัญหาสั่นสะเทือนนะคะ ด้วยการปรับมุมล้อให้รับกับองศาของลูกหมากด้วยนะ ตัวนี้ก็คือบอกเลยว่าชดเชยมุมล้อได้ดีมากๆ และเขายังมาพร้อมกับตัวนะคะ โช้คนะคะ ตัวนี้เป็นโช้คของ Profender ตัวนี้นะคะ เป็นตัว monotube นะคะ สามารถปรับได้ถึง แปด ระดับนะคะ ก็คือซับแทงหน้าซับแทงหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ พรีเมียมมากๆ ในส่วนของตัวออปชันนะคะ ก็คือขับขี่ตัวนี้พี่ๆหายกังวลเลยนะ และมาพร้อมกับยางนะคะ ที่เป็นยาง Cross Leader ตัวนี้หน้ายาง สามสิบสาม นะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ใส่ในส่วนของล้อนะคะ ที่เป็นงานของแวมไพร์ตัวนี้ก็คือเป็นสีดำเงาคือเข้ากันได้ดีมากๆ ออฟเซ็ตตัวนี้จะลบอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นะคะ เบ้ารองมือครอบมือจับนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ไม้ใส่ให้ด้วย นี่เลยนะคะ กระบอกซับแทงตัวนี้สามารถนะคะปรับความนะคะ นุ่มหนึบนะคะได้เลยนะคะ อยู่ที่เราเลยนะ โช้คนะคะ ครบเซต แล้วก็นี่เลยนะคะ เรามาดูด้านหลังกัน ก็ลอง เราก็จะลองก้อนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรมาก เราเพิ่มในส่วนของตัว Ranger อะคริลิกเข้าไปนะคะ ก็เสริมความแบบว่า มิติให้กับตัวรถอีกทีนึงนะคะ ดูรอบๆคันกันนะคะ ไมค์บอกเลยว่า แต่งประมาณนี้ก็คือกำลังดูดีกำลังดูสวยนะคะ สำหรับพี่ๆนะคะท่านไหนสนใจนะคะไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนๆนะคะจังหวัดไหนๆนะคะไมค์ก็สามารถนะคะส่งให้กับพี่ๆได้นะคะโปรโมชั่นบอกเลยถ้าคุยข้อเสนอกับไมค์ไมค์มั่นใจว่าจบทุกเงื่อนไขแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไมค์จะเดินทางต่อและเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปส่งทั้งสองคันเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะว่าไมค์จะมีรถรุ่นไหนนะคะมาพาพี่ๆชมกันอีกทีหนึ่งค่ะ